เว้ย
ฉันมีธุระฉันไม่ชอบคนหน้าตาอย่างนี้
ก็อยู่แล้วแต่ว่าไปด้วยดีกว่า
ไม่ให้ไป
ไป
เราไม่รู้จักกัน
พระองค์เจอใครอ่ะ
เดี๋ยว
บอกแล้วอย่ากินกล้วยทับ เนี่ยบอกแล้วอย่ากินกล้วยทับ
เดี๋ยว
เนี่ย
ทำไมไม่ทราบ
กินกล้วยทับแล้วมันก็จะมันน้ำเก๋เลย ฮะร้าน
ก็ มันหิว
กล้วยทับราดคาราเมล
ของหวานไง
จะบีบให้ยุบหรือไง
จำมั่มไง
โอ้โหมันเคี้ยว
มาว่าฉันกินน่ะ
มันเคี้ยวมาก็เถอะ
โอ้
มันเคี้ยว
มาว่าฉันกินน่ะ
มันเคี้ยวมาก็เถอะ
โอ้เห็นแล้วมันไม่ห้ามอ่ะ
กินด้วยอ่ะ
เอ้ยไง
อ้าว
ให้กินด้วย
โถ่
เป็นใครเนี่ย
เป็นคนไงก็จะไปด้วย
คนอะไรหน้าตาอย่างนี้
ใช่
คนไม่ทั่ว
อ้าว
ฉันไม่ชอบคนหน้าตาอย่างนี้
ไม่
ฉันจะไปแล้ว
ไปด้วย
ไม่ให้ไป
ไป
ฉันไปแผ่นดินดอกกุหลาบสีดำก็ไม่ให้ไปนี่หว่า
ก็ถ้าก็จะไปด้วยไง ก็ไป
โอ้ตายเถอะ